ชนะเกมธุรกิจอ่ะง่ายมากเลย ไอ้ที่ยากคืออะไรไหมแพ้ ใช่แพ้มันยากกว่าชนะนะ ผมจะให้คุณดูนะ มันมี 5 วิธีเล่น ส่วนใหญ่อ่ะคนมันเล่นผิดเลยมันแพ้ แต่ว่าจริงๆอ่ะเวลาเราเล่นเกมได้ถูกใช่ไหมมันจะชนะเร็วและหลายคนอ่ะไม่อยากบอก วันนี้เราจะเฉลยมันมี 5 วิธีเล่นเกมธุรกิจนะ ก่อนที่เราจะเล่นเกมธุรกิจก่อนที่ผมจะเฉลยตรงนี้ ผมจะให้คุณดูอย่างหนึ่งก่อน ผมถามคุณนิดนึงอ่ะเกมธุรกิจเป็นเกมอะไร เกมเรื่องเงินไหมเกมเรื่องกำไรไหมเกมเรื่องยอดขายไหมเกมเรื่องหาลูกค้าไหมไม่ใช่เลย เกมธุรกิจคือเกมอะไรครับ เกมการสร้าง trust ใช่ ถ้าเราเข้าใจแบบนี้ใช่ไหมว่าเวลาเรามาทำเกมธุรกิจเนี่ยมันเป็นเกมอะไรครับ ไม่ใช่เกมหาเงิน ไม่ใช่เกมหาลูกค้า เกมสร้าง trust สร้างความเชื่อให้กับทุกคนที่ไม่รู้จักคุณน่ะมารู้จักคุณมามีความเชื่อมี trust เวลาเขามี trust เขาจะซื้อ ผมจะให้คุณดูนะอ่ะเราวาดแบบนี้นะ สมมติวาดเส้นเลยนะเห็นไหมเส้นตรงนี้ ตรงนี้ลูกค้ามันจ่ายเราสุดท้ายมันจ่ายเราเงิน แต่ว่าเกมมันเริ่มจากไหนครับเกมมันเริ่มจากจุดนี้ จุดนี้เวลาเขายังไม่รู้จักเรา เราจะทำยังไงครับพาเขามาจากจุดนี้มาจ่ายเราเงิน มันมี 8 ขั้นตอน วันก่อนผมทำวิดีโอไปแล้ว แต่วิดีโอเนี่ยผมจะลงลึกไอ้เกมเนี่ยมันเป็นเกมธุรกิจมันมี 5 วิธีเล่น ถ้าคุณเล่น 5 วิธีนี้ไม่ถูกคุณจะแพ้ ถ้าคุณเข้าใจว่าวิธีไหนควรจะเล่นชนะมันง่ายมาก แต่ต้องทำนะ ไอ้ 8 ขั้นตอนเนี่ยผมทำวิดีโอไปแล้ว เรามาดูกันเกมเนี่ยส่วนใหญ่อะเวลาจะมาทำธุรกิจอะ5วิธีนะ วิธีแรกเขาจะมาดูเกมนี้คนที่อยากจะสร้างเกมธุรกิจ อยากจะทำเงินให้ตัวเองใช่ไหมอยากจะมีความสุขเขาจะดูเกมนี้เนี่ยเกมเนี่ยผมว่านะจากพาจากคนที่ไม่รู้จักมาจ่ายเงินนะเขาบอกโอ้ยเกมมันเยอะเกินไปนานเกินไป โอ้ยไม่เล่นดีกว่าโอ้ยไม่เอา มันมี 5 วิธีเล่น เราต้องคุมเกมให้ได้ อย่างแรกผมอยากจะให้คุณดู ถ้าคุณคุมเกมนี้ได้คุณชนะตลอดไป เกมเนี่ยวิธีคุมเราต้องมี mindset commander commander คือใครครับ ผู้คุมเกม เขามีวิธี 5 วิธีเล่นเกมนะ วิธีแรกนะ เราเรียกว่า refuse to play บางคนเห็นเกมโอ้ยากเกินไปขี้เกียจเราไม่ทำลองมาแล้วมันไม่ work นู่นนี่ เขาไม่ยอมเล่นเกมเลย เห็นภาพไหมถ้าคุณจะพาจากคนที่ไม่รู้จักคุณนะมาจ่ายคุณเงินนะถ้าคุณบอกว่าเราไม่เล่นเกมนี้คุณแพ้แล้วคุณไม่มีโอกาสให้ตัวเองเลย หลายคนจะคิดแบบนี้ เลยเขาแพ้เร็วมาก เห็นภาพไหมอันนี้คือวิธีเล่นที่ 1 อย่าเล่นเกมแบบนี้ ถ้าคุณเล่นแบบนี้แพ้แล้วมันแพ้ง่ายมาก แต่ผมจะให้ดูถ้าคุณเข้าใจเบอร์ 4 กับเบอร์ 5 นะ มันจะแพ้ไม่ได้เลย มาดูกันเบอร์ที่ 2 ผมให้คุณดูนะ เบอร์ที่ 2 คืออะไร บางคนบอกว่า เฮ้ยเกมเนี่ยมันเล่นได้นะ ลองดูนิดนิดนึงเอยเออ เราทำคอนเทนต์บ้างทำยิง ad บ้างคุยกับลูกค้าบ้าง หานู่นบ้าง เราเล่นแบบไม่เต็มใจเล่น อันนี้เราเรียกว่าเบอร์ที่ 2 นะ เราเรียกว่าแกล้งทำเป็นเล่น pretend to play เราไม่เต็มใจเล่น ถ้าเราไม่เต็มใจเล่นอ่ะมันแพ้อยู่แล้ว เห็นภาพไหมหลายคนอาจจะทำแบบนี้ แล้วเห็นว่าเฮ้ยเราก็ทำมาตั้งนานแล้วนะทำไมมันไม่ work มีคนนึงอ่ะไม่รู้จักเรา เรามาคุยกับเขาครั้งหนึ่งสองครั้ง เฮ้ยทำไมไม่ซื้อ มันไม่ได้ มันต้องสร้าง trust เห็นภาพไหมมันมี 8 ขั้นตอน 1 2 3 4 วันก่อนผมทำวิดีโอไปแล้วนะ แต่ว่าวันนี้เราอยากให้คุณคิด ถ้าคุณแกล้งเล่น step 1เล่น step ที่ 3 ไม่เล่น มันไม่ได้ ข้อที่ 3 เวลาเราเล่นเกม อันนี้ข้อ 1 กับข้อ 2 อย่าทำเลยนะ ข้อที่ 3 มาดูกัน เวลาเราเห็นเล่นเกมอ่ะบางคนบอกว่าเฮ้ยเกมนี้มันสนุกนะ เราอยากเล่นมากเลยนะ แต่เราไม่อยากแพ้ เราคิดถึงอะไรครับ เราคิดถึงแพ้ ถ้าคุณคิดถึงแพ้ แพ้แล้ว เกมที่ 3 คือเราเล่นเพื่อไม่แพ้ถ้าเราเล่นเพื่อไม่แพ้เราคิดถึงอะไรครับ เราคิดถึงว่าเฮ้ยไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ เราคิดถึงแพ้เราแพ้ใช่ไหมครับเลยบางทีอะเวลาเราเล่นเกมแบบนี้เกมธุรกิจลูกค้ามา เราคิดในใจว่าเฮ้ยถ้าลูกค้าไม่ซื้ออะแล้วเราจะทำยังไง ถ้าลูกค้าไม่ชอบอะเราจะทำยังไง เราคิดเรื่องนี้เราเล่นเพื่อไม่แพ้เราแพ้แล้ว เราจะไม่เล่นเต็มที่เห็นภาพไหมเราจะคิดถึงว่าเฮ้ยปัญหามันอยู่ตรงนี้อะไรไม่ดีอะไรไม่ดีมันเราจะจมอยู่ในปัญหาข้อที่3เนี่ยอันตรายมากเราเล่นเพื่อไม่แพ้บางคนบอกเอ้ยเล่นเพื่อไม่แพ้มันชนะอยู่แล้วไม่เล่นเพื่อไม่แพ้แปลว่าเราคิดถึงว่าเราจะเฮ้ยเราจะทำยังไงเพื่อไม่แพ้เราจะแบบไม่เล่นเต็มที่เราจะ defensive เห็นภาพไหม1 2 3 วิธีนี้อย่าเล่นเลย ผมจะให้คุณดูวิธีที่ 4 กับวิธีที่ 5 อย่างต่ำต้องเล่นแบบนี้ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ใช่ไหมคุณจะคุมเกมได้ และถ้าคุณคุมเกมได้คุณจะชนะตลอดไป แล้วมันง่ายมากนะ ง่ายกว่าที่คุณคิดด้วย วิธีที่ 4 นะ เราเห็นเกมแล้วบอกเฮ้ยเกมนี้มันมากเราต้องชนะให้ได้ เราเล่นเพื่ออะไรครับ เกมที่ 4 เราเล่นเพื่อชนะ เราไม่ต้องคิดเลยว่าจะแพ้หรือว่าอะไร เราชนะอย่างเดียวเราเห็นเลยว่า นี่คือเป้าเราต้องทำให้ได้ เราจะปุ๊บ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 เฮ้ยลูกค้าไม่ซื้อไม่เป็นไรมีลูกค้าอีกอันหนึ่งไหมมีของไหมมี offer ไหมมีนู่นไหมเรามองแต่ชัยชนะ ถ้าเรามองแต่ชัยชนะ เราจะมุ่งไปฝั่งนั้น เปรียบเทียบกับข้อที่3อ่ะเฮ้ยเราเล่นเพื่อไม่แพ้เฮ้ยเราทำผิดแม้ตรงนี้เอ้ยอย่างเอาไม่ต้องทำตรงนี้แต่เราจะชนะเอ้ยเรากลับมาดูแพ้เฮ้ยตรงนี้เห็นไหมเราไม่โฟกัสเราโฟกัส2ที่มันไม่ได้ที่ 4 เราเล่นเพื่อชนะ เลยจากวันนี้ถ้าคุณอยากจะคุมเกมให้ได้อย่างต่ำต้องเล่นที่ 4 เล่นเพื่อชนะ ถ้าไม่เล่นเพื่อชนะแล้วคุณจะเล่นเพื่ออะไรใช่ไหมมันไม่ได้เห็นภาพไหมที่ผมบอก เวลาเราเล่นเพื่อชนะ เราจะต่อสู้เพราะธุรกิจมันมีขึ้นลงขึ้นลง เวลามันลงเนี่ย มันจะเสียใจมาก มันจะท้อ มันจะนู่น มันจะนี่ เวลาเราเล่นเพื่อไม่แพ้ใช่ไหมมันจะแบบเฮ้ยยังไงก็ได้อะเฮ้ยไม่เป็นไร เล่นเพื่อไม่แพ้ เห็นภาพไหมเออไม่แพ้อยู่ไม่แพ้อยู่ เราแพ้แล้ว แต่เราคิดว่าเฮ้ยเวลามันท้อจะไม่ เราต้องชนะ เราต้องทำอะไรอีกเพื่อชนะ เราต้องทำอะไรอีก พลังมันจะขึ้นมาเลย เวลาเราเริ่มชนะ เราจะมี feeling เราจะรู้เลยว่าเราอ่ะควรจะเล่นแบบไหนเพื่อเราชนะ แล้วหลังจากนั้นอ่ะเราจะไปอันดับที่ 5 ได้ เกมนี้เลย ตอนนี้อ่ะถ้าคุณจะชนะตลอดไปอ่ะคุณอ่ะชนะคนเดียวไม่ได้ คุณต้องทำวิธีที่ 5 เล่นเพื่อลูกค้าคุณชนะด้วย เห็นภาพไหมตอนนี้ ใช่ เวลาเราเล่นเพื่อลูกค้าเราชนะด้วย ลูกค้าชนะ เราก็ชนะเขาแนะนำคนอื่นมาหาเราคนอื่นก็ชนะเราก็จะมันจะพุ่งเลยเห็นภาพไหมถ้าเราเข้าใจตรงนี้แต่ว่าคุณไป step ที่ 5 ไม่ได้ถ้าคุณไม่ทำ step ที่ 4 ก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจอะว่าเราต้องเล่นยังไงอะเพื่อชนะเราจะทำให้คนอื่นชนะยังไงเห็นภาพไหมหลายคนอะมาจากทฤษฎีเพราะเขาไม่เคยชนะเองเขาไปอ่านมาเขาบอกเอ้ยทำแบบนี้แล้วมันไม่ work เราอยากให้คุณนะคิดแบบนี้เลยว่าเราอะจากวันนี้อะเราจะเล่นเกมข้อ 1 ไม่ต้องทำข้อที่ 2 เราแกล้งเล่นทำเป็นเล่นไม่เล่นข้อที่ 3 เราเล่นเพื่อไม่แพ้อันนั้นก็ไม่เล่นเราเล่นเพื่อชนะถ้าเราเล่นเพื่อชนะเราจะชนะเวลาเราชนะเรามี feeling ที่แบบโอ้โหสุดยอดมาก feeling เนี่ยเรารู้แล้วว่าถ้าเราทำกับตัวเองอ่ะเรารู้สึกดีแค่ไหนคุณลองคิดดูสิเวลาคุณไป step ที่ 5 ให้คนอื่นเยอะๆอ่ะชนะด้วยอ่ะโอ้เวลาเขาชนะพลังคุณจะ10 เท่าเลยนะคุณจะรู้สึกดีมากอันนี้คือชีวิตจริงเลยเวลาเราจะคุมเกมอ่ะความสบายใจความ happy มันไม่ได้มาแค่จากเราชนะมันมาจากเห็นทุกคนที่เราช่วยชนะอันนั้นอ่ะเป็นจุดประสงค์ที่ผมสร้างธุรกิจเลยผมอยากจะช่วยเจ้าของธุรกิจที่เมืองไทยที่เป็นพรีเมียมนะให้เขาชนะให้เขามีความสุขเพื่อทำเงินได้ตอบแทนครอบครัวได้ตอบแทนสังคมได้อันนี้เราเล่นเกมที่ 5 อยู่เล่นเพื่อลูกค้าทุกคนเราชนะคุณไปดูบน YouTube ผมสิลูกค้าตั้งหลายคนชนะมาเยอะแยะเลยภายใน 6 เดือนน่ะทำยอดได้80 ล้านน่ะลูกค้าผมเลยผมก็มีอบรมสอนปิดการขายพรีเมียมสอนดึงดูดกลุ่มลูกค้าพรีเมียมสอนทำข้อเสนอพรีเมียมยังไงถ้าคุณสนใจด้านนี้ก็ทักเข้ามาใน LINE ไม่เชื่อก็ไปดู YouTube ผมหมดเลยและถ้ามีคำถามก็ทักมาใน LINE ถามผมได้ครับเรื่องกิจการคุณขอให้คุณชนะตลอดไปคุมเกมเนี่ยแล้วคุณจะทำได้ขอให้คุณโชคดีครับผมชื่อ DevSethi ครับสวัสดีครับ